ทางแห่งความดี เรื่อง ผู้ควรและไม่ควรห่มผ้ากาสาวะ ผู้ใด ยังมีกิเลสดุจน้ำฝาด คือมีกิเลสหนาเหนียวแน่น ปราศจากธรรมะและสัจจะ ผู้นั้น ไม่ควรห่มผ้ากาสาวะ ส่วนผู้ใด คลายกิเลสดังน้ำฝาดนั้นได้แล้ว มั่นคงในศีลทั้งหลาย ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะ ผู้นั้นควรห่มผ้ากาสาวะ กิเลสมีกามราคะ ความกำหนัดในกามเป็นต้น ท่านเรียกว่า กิเลสดุจน้ำฝาด ธรรมะนั้น หมายถึงการฝึกอินทรีย์หกให้เชื่อง คือการฝึกตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ให้เชื่อง ไม่มีพิษสงในการนำความทุกข์มาให้ ไม่ต้องทำบาปเพราะตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจนั้น สำหรับภิกษุ พระศาสดาตรัสว่า ถ้าจะต้องทำบาปเพราะตาเป็นต้นแล้ว ก็ให้ควักในตาออกเสีย ในอินทรีย์อื่นๆก็เหมือนกัน ฆราวาส ก็มีความจำเป็นในการฝึกอินทรีย์เหมือนกัน แม้ในฆราวาสธรรม กล่าวคือธรรมะสำหรับฆราวาส พระศาสดาก็ทรงบัญญัติธรรมะไว้ประการหนึ่งด้วย ดังนี้ 1. สัจจะ ความจริงใจต่อกัน 2. ธรรมะ การข่มอินทรีย์หก 3. ขันติ อดทนต่อหนาวร้อน ความลำบากตรากตรำ 4. จาคะ การเสียสละสงเคราะห์ครอบครัวและสังคม บุคคลผู้ไม่มีธรรมะและสัจจะ ยังมีกำหนัดกล้าในกามคุณห้ามีรูปเป็นต้น ท่านว่า ไม่ควรห่มผ้ากาสาวพัส ส่วนผู้ปราศจากความกำหนัดกล้าแต่ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะ จึงควรห่มผ้ากาสาวะ เรื่องพระเทวทัต สมัยหนึ่ง พระอัครสาวกทั้งสอง คือพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ พาบริวารของตนไปยังนครราชคฤห์ ชาวนครราชคฤห์ชวนกันถวายอาคันตุกะทาน คราวหนึ่ง พระสารีบุตรได้อนุโมทนาใจความว่า ผู้ถวายทานด้วยตนเอง ไม่ชักชวนผู้อื่น ย่อมได้เฉพาะโภคสมบัติ แต่ไม่ได้บริวารสมบัติ ผู้ชักชวนผู้อื่นแต่ไม่ทำด้วยตนเอง ย่อมได้บริวารสมบัติ แต่ไม่ได้โภคสมบัติ ผู้ชักชวนผู้อื่นด้วย ทำด้วยตนเองด้วย ย่อมได้ทั้งบริวารสมบัติและโภคสมบัติ ส่วนผู้ไม่ทำเองและไม่ชักชวนผู้อื่น ย่อมไม่ได้สมบัติทั้งสอง เกิดในที่ใด ก็เป็นคนอนาถาไม่ได้อาหารสักว่าพออิ่มท้อง ชายคนหนึ่ง ฟังอนุโมทนากถาของพระสารีบุตรแล้ว ต้องการให้สมบัติทั้งสองเกิดแก่ตน จึงนิมนต์พระเถระพร้อมทั้งบริวารเพื่อรับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น พระทั้งหมด มีประมาณ 1,000 รูป เมื่อนิมนต์พระแล้ว ก็เที่ยวชักชวนคนทั้งหลายให้ช่วยกันรับเป็นเจ้าภาพ บางคนรับ10 รูป บางคน20 รูป บางคน100 รูป ตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ อุบาสกผู้นั้น ได้เจ้าภาพเพียงพอแล้วจึงประกาศว่า เราทั้งหลายจะประชุมกันหุงต้มในที่เดียวกัน ขอท่านทั้งหลายจงรวบรวมของต่างๆมาไว้ในที่เดียวกัน ครั้งนั้น มีกุตุมพีคนหนึ่ง ได้ผ้ากาสาวะอันมีราคาถึงแสน ซึ่งนำมาจากแคว้นคันธาระแก่บุรุษผู้เป็นบัณฑิตนั้น พร้อมกับสั่งว่า ถ้าของทำบุญของท่านยังไม่เพียงพอ ท่านพึงเอาผ้าผืนนี้เติมเข้าไป หรือขายผ้าผืนนี้แล้วซื้อของอย่างอื่นมาทำบุญ แต่ถ้าของทำบุญของท่านมีพอแล้ว ก็ขอให้ถวายผ้านี้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่ท่านต้องการ แต่ปรากฏว่า ของทำบุญทุกอย่างมีพร้อม สิ่งบกพร่องมิได้มี อุบาสกจึงถามเพื่อนทั้งหลายผู้ร่วมทำบุญว่า จะถวายผ้านี้แก่ภิกษุรูปใด บางพวกกล่าวว่า ควรถวายพระสารีบุตร บางพวกว่าพระสารีบุตรนานๆท่านมาครั้งหนึ่ง ส่วนพระเทวทัตอยู่ประจำ เป็นสหายในงานมงคลและอวมงคลทั้งปวง ควรถวายแก่พระเทวทัต เถียงกันพอสมควร แต่เสียงข้างพระเทวทัตมีมากกว่า จึงตกลงถวายแก่พระเทวทัต พระเทวทัตตัดผ้านั้นเย็บและย้อมแล้ว นุ่งห่มเที่ยวไปในที่ต่างๆมนุษย์ทั้งหลายเห็นแล้วพูดกันว่า ผ้านั้นดีเกินหาควรแก่พระเทวทัตไม่ แต่ควรแก่พระสารีบุตร พระเทวทัตห่มผ้าอันไม่สมควรแก่ตน ครั้งนั้น มีภิกษุรูปหนึ่งไปจากกรุงราชคฤห์ ไปเฝ้าพระศาสดาที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ได้ทูลเล่าเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสว่า พระเทวทัตใช้ผ้าอันไม่สมควรแก่ตนในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในกาลก่อน พระเทวทัตก็ใช้ผ้าไม่ควรแก่ตนมาแล้วเหมือนกัน เมื่อภิกษุรูปนั้นทูลถามก็ทรงนำเรื่องอดีตมาเล่าว่า ในอดีตกาล มีนายพรานช้างคนหนึ่งชาวเมืองพาราณสี ล้มช้างแล้วนำงาเนื้อล่ำและไส้ใหญ่ไปขายเลี้ยงชีพ คราวนั้น มีช้างหลายพันหากินอยู่ในป่า ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็คุกเข่าทั้งสองลงแสดงอาการเคารพแล้วเดินไป วันหนึ่ง นายพรานช้างเห็นกิริยานั้นแล้วคิดว่า เราล้มช้างพวกนี้ยาก ก็มันเห็นอะไรหนอจึงแสดงอาการจบ เมื่อรู้ว่ามันเห็นผ้ากาสายะ จึงปรารถนาได้ผ้ากาสายะมาคลุมกาย เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าลงสู่สระเพื่อส่งน้ำ เปลื้องผ้ากาสายะไว้ริมสระ พรานช้างลักจีวรนั้น แล้วถือหอกนั่งคลุมโปงอยู่ริมทางที่ช้างผ่านไปมา หมู่ช้างเห็นเข้าแล้วจึงจบด้วยเข้าใจว่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พรานจึงพุ่งหอกมุ่งเอาตัวสุดท้าย แล้วนำงาและส่วนต่างๆไปขายเลี้ยงชีพ พรานนั้น ทำอยู่อย่างนี้เป็นเวลานาน จนกระทั่ง พระโพธิสัตว์มาถือปฏิสนธิในกำเนิดช้าง เป็นนายโขลง พระโพธิสัตว์เห็นบริวารของตนร่อยหรอไปผิดปกติ จึงถามช้างอื่นๆ แต่ไม่มีใครทราบ พระโพธิสัตว์คิดว่า ช้างทั้งหลายจะไปไหนก็ต้องบอกเราก่อน ไม่บอกแล้วไปไม่เคยมี คงจะต้องมีอันตรายบางอย่างเป็นแน่แท้ นึกสงสัยบุรุษผู้นั่งคลุมผ้ากาสายะ วันหนึ่ง พระโพธิสัตว์ให้ช้างบริวารเดินล่วงหน้าไปก่อน ส่วนตนเดินสังเกตการและระวังตัวมาข้างหลัง เมื่อช้างทั้งหลายจบแล้วเดินผ่านไป พรานเห็นพระโพธิสัตว์เดินมาโดดเดี่ยว จึงแหวกจีวรพุ่งหอกเข้าไป พระโพธิสัตว์เดินระวังตัวอยู่แล้วจึงถอยหลังไปหน่อยหนึ่งหลบหอกแล้ววิ่งแปลนเข้าหาในพราน พรานเห็นดังนั้นวิ่งไปหลบที่ต้นไม้ พระโพธิสัตว์เอางวงรวบพร้อมทั้งต้นไม้หมายใจว่าจะฟาดลงบนแผ่นดิน แต่พอเห็นผ้ากาสายะ ใจก็สลดลง ยับยั้งสติไว้ พลางคิดว่า ถ้าเราประทุษร้ายบุรุษนี้ ชื่อว่า ทำลายความละอายในพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระขีณาสพหลายพันองค์ จึงถามพรานว่า ได้ฆ่าญาติของท่านมากมายหรือ พรานรับเป็นสัตย์ พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า ทำไมท่านจึงทำกรรมอันหยาบช้าเห็นป่านนี้ ท่านห่มผ้าไม่สมควรแก่ตน ผ้าอย่างนี้สมควรแก่ท่านผู้ปราศจากราคะ ท่านได้ทำกรรมหนักเสียแล้ว ดังนี้แล้วจึงกล่าวคำอย่างเดียวกับที่ยกขึ้นกล่าวไว้แล้วแต่เบื้องต้น แล้วโอวาทว่า ต่อไปภายหน้า อย่าได้ทำกรรมอย่างนี้อีก แล้วปล่อยเข้าไป พระศาสดานำเรื่องนี้มาเล่าแล้วทรงประชุมชาดกว่า พรานในครั้งนั้น คือเทวทัตในครั้งนี้ ช้างโพธิสัตว์คือเราตถาคต ดังนี้แล้วทรงย้ำอีกว่า มิใช่เพียงในการนี้เท่านั้น แม้ในการก่อน เทวทัตก็ใช้ผ้าไม่สมควรแก่ตนมาแล้ว ทรงปรารภเรื่องนี้เป็นเหตุ พระศาสดา จึงตรัสพระพุทธภาษิต เรื่องผู้ควรและไม่ควรแก่การห่มผ้ากาสาวะ ว่า ผู้ใด ยังมีกิเลสดุจน้ำฝาด คือมีกิเลสหนาเหนียวแน่น ปราศจากธรรมะและสัจจะ ผู้นั้น ไม่ควรห่มผ้ากาสาวะ ส่วนผู้ใด คลายกิเลสดังน้ำฝาดนั้นได้แล้ว มั่นคงในศีลทั้งหลาย ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะ ผู้นั้น ควรห่มผ้ากาสาวะ